สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทรูแบงคอกยูไนเต็ดแต่ที่สนามช้างอารีนาเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของบ้านเรานะครับ ผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายบุรีรัมย์ชนะไป 2 นัด และแบงคอกชนะไป 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของบุรีรัมย์ชนะ 2 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้กับบางกอก FC ตกรอบถ้วยช้าง FA คัพมาแบบพลิกล็อก 5-4 ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของแบงคอกเสมอ 2 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอกับสงขลาในเวลา 2-2 และต่อเวลาชนะจุดโทษในถ้วยช้าง FA คัพเช่นกันครับ ในความพร้อมก่อนเกมของบุรีรัมย์ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าบุรีรัมย์จะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูศิวลักษ์เทศสูงเนิน หลัง 4 ตัวนฤบดินทร์วิรวัฒโนดม ลีออนครู คิมมินฮยอกธีรทรบุญมาทัน กลางคู่เคนเนตดูกัน โกรันเข้าซิด3ตัวลุก สุภชัยใจเด็ด ลูคัสคริสปิม ธนกฤษโชติเมืองปลัก ส่วนหน้าเป้ากิยิเม่บริโซลีและในความพร้อมของแบงคอกจะขาดทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่ปิดเทอมยาวไปแล้ว ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าแบงคอกจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหม หลัง 4 ตัวนิติพงษ์เสลานนท์มูโนเอลทอมเบีย เอเวอร์ตันกอนโซเวตพีรพัฒน์นวชยา กลางคู่วิรเทพป้อมพันธ์ทศวรรษลิมวรรณเสถียร3ตัวลุกลุงลัดภูมิจันทึก ปลกเก้าอนันต์มามูสดาฮัดดา ส่วนหน้าเป้าวิลเลียมโมตาผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าทั้งสองทีมจะมาเน้นไหล pressing แดนบนกดดันแนวรับของแต่ละฝั่ง เพื่อแย่งบอลกลับมาทำเกมลุกโจมตีตามสไตล์ของทั้งสองทีมอย่างแน่นอน ในทางด้านของบุรีรัมย์นัดก่อนก็พลิกล็อกแบบถล่มทลาย แพ้บางกอก FC ในช้าง FA คัพมาแบบพลาดท่าโดนยิงแซงช่วงวินาทีสุดท้าย ทั้งๆที่บุรีรัมย์ไล่ตีเสมอในช่วง 90 นาทีบวกๆมาแล้วแท้ๆจนทำให้พวกเขาตกรอบจอดป้ายที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนี้ และพวกเขาก็เหลือถ้วยให้ลุ้นแค่ 2 ถ้วยเท่านั้น อดทำสถิติ 3 แชมป์ในปีนี้ไปในที่สุด แต่ยังไงก็ดี พวกเขาก็ต้องลืมความพ่ายแพ้ในนัดดังกล่าวให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะกลับไปเฝ้าลังทำศึกมหาบิ๊กแมตช์กับทรูแบงคอกที่เป็นทีมลุ้นแชมป์ไทยลีกกับพวกเขาโดยตรง นัดนี้จึงเป็นนัดที่ชี้ชะตาหลายๆอย่างในการลุ้นแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ และในส่วนของแบงคอกนัดก่อนก็เกือบโดนทีเด็ดทีมจากไทยลีก 3 เล่นงานเหมือนบุรีรัมย์เพราะพวกเขาต้องเล่นต่อเวลาพิเศษกับสงขลา FC จนต้องไปดวลจุดโทษตัดสิน สุดท้ายแบงคอกก็ไม่พลาดยิงจุดโทษเอาชนะสงขลาไปได้ ปูทางสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายทำให้ปลดล็อกชัยชนะได้ในรอบ 4 นัดหลัง ก่อนเดินทางมุ่งหน้าสู่บุรีรัมย์เพื่อเตะเกมบิ๊กแมตช์เป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน ถ้าไม่นับถ้วย FA ครับเกมนี้แบงคอกจึงจะพลาดไม่ได้อีกแล้ว หากพวกเขาหวังจะเดินหน้าสู่แชมป์ไทยลีกที่พวกเขาหวังมานานแสนนาน พวกเขาต้องมีลูกทีเด็ด และความมุ่งมั่นเหมือนตอนเล่นถ้วย AFC แชมเปี้ยนลีกเพื่อที่จะบุกมาเก็บ 3 แต้มจากบุรีรัมย์ถึงถิ่นช้างอารีนานี้ เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่เจ้าบ้านเพิ่งพลาดท่าโดนทีมจากลีก 3 เขี่ยตกรอบมาแบบเจ็บช้ำจึงน่าจะทำให้เสียขวัญไปบ้างนิดหน่อย และอาจจะมีลูกเกรงเล่นกลัวเสียประตูให้เห็นในนัดบิ๊กแมตช์นี้ และแบงคอกถึงจะชนะจุดโทษสงขลาเข้ารอบต่อไปได้ในถ้วย FA ครับแต่พวกเขาก็ต้องเล่นถึง 120 นาทีทำให้ส่งผลต่อสภาพความฟิตของนักเตะมามากแน่นอน นัดนี้จึงเชื่อว่าทั้งสองทีมจะกินกันไม่ลงเสมอกันไปแบบสุดมัน1-1ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ